เปิดเลย อุ๊ย ลูกค้า ล็อตนี้มาเป็นแบบว่า แต่จริงวีคิดว่าตัว 403 อ่ะ น่าจะเป็นบางลูกนะ ที่ว่ามันจะมัดเป็นแพ็คอย่างเงี้ยมา เขามีกระดาษ QC ด้วยนะ นี่ <laughs> มีกระดาษตรวจสอบด้วยอ่ะ ดูตัวนี้ลูกค้า มัดมาเป็นแบบแพ็คละน่าจะ10ตัวปะไม่ชัวร์5ตัวหรือ10ตัวนี่แหละวิจำไม่ได้แล้ว
ผมว่า
ส่วนใหญ่เขาจะแบบมัดมาอยู่ตรงกลางใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเค มาลูกค้ากล้องต่ำไปเปล่า ขออนุญาตปรับกล้องนะจ๊ะลูกค้า กางเกงมันขายาว เงยๆหน่อยเงยๆหน่อยปึ๊กโอเค กางเกงคอตตอนขายาว กางเกงพวกแบบว่า เวทปอยนะคะเวทปอยชิโน อะไรประมาณนี้ลูกค้าจ๋า นี่งานทรงเวทปอย ทรงชิโนทรงคล้ายๆแบบ feel เหมือนสแล็กอะแต่ว่าเป็นผ้าคอตตอนลูกค้าจะไม่ได้เหมือนตัวของอเมริกานะ อย่างพวกป้ายแบรนด์101อะไรอย่างเงี้ยนะคะทรงเขาจะเป็นอีกทรงหนึ่งเนาะ ทรงสไตล์แบบถ้าเป็นของอเมริกาจะออกสไตล์แบบ Dockers นะที่เรียกกันก็จะเป็น Dockers อะไรอย่างนี้นะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้ มีเข้ามาไม่กี่ลูกหรอกลูกค้าน่าจะเหลือว่างจองอีกกี่ลูกอะแอดฟ้า เอ้ยวะ ลูกใหม่อ๋อ เหลือ ส่งเหลือแค่3ลูกใหม่เหลือแค่3ลูกรีวิวส่งฟรีค่ะ รีวิวส่งฟรีค่ะพี่ตังตังอุ้ยสวยด้วยนะเนี่ยผ้าใหม่กิบเลย นี่ ทรงสวยมาก แจ้งก่อนนะลูกค้าถ้าเห็นเป็นยีนผสมไปเนี่ยคือตัวงานปกตินะลูกค้าเพราะว่ามันเป็นยีนแบบคอตตอนยีนคอตตอนผ้าบางนะคะเนี่ยเอลสม็อกอะไรมีติดขาปนไปนะลูกค้าต้องคัดนะ ลูกค้าต้องคัดนะจ๊ะก้อนนี้คือมันเยอะมากแล้วเนี่ยหนูให้ดูเลย มัดมาให้ ทุกชั้นอะ <laughs> คือมัดเชือกมาให้หมดเลยนะผ้ามัดเชือกมาให้ทั้งหมดเลยลูกค้านะคะเนี่ยกางเกงคอตตอนชายทรงสวยมากและอันนี้คือเข้ามาน้อยด้วยและตอนนี้ว่างแค่3ลูกลูกใหม่ว่าง3ลูกแล้วก็รีวิวลูกเดียวนะคะแต่ถ้า F ก็รีวิวอ่ะหนูส่งฟรี แต่จริงๆตัวนี้คือหนูพูดตรงๆนะเอามารีวิวยากมากเลยมันไม่ค่อยเหลือให้ทำรีวิว จริงๆตัวนี้งานไม่ค่อยเหลือให้ทำรีวิวเลยแม่นะคะก็คือต้องแบบดีแล้วมันเหลือให้ทำรีวิวล็อตใหม่หน่อยเนี่ยทรงสวยมากและมันพอคอตตอนมันไม่ได้อัดก้อนมาใช่ไหมแม่เนี่ยความยับอ่ะจะน้อยลงนะความยับจะน้อยลงแต่ว่าอาจจะต้องไปรีดนิดนึงเนี่ยค่ะมันก็เป็นประมาณนี้เนาะสภาพมันก็ดูดีระดับหนึ่งนะคะสภาพดูดีระดับหนึ่ง เนาะแม่ขา มา ลูกค้าใครเล็งตัวงานนี้ไว้ไหมแล้วแบบ เนี่ยแล้วรีวิวเอามาส่งให้ฟรีด้วย <laughs> นะรีวิวไปส่งอะไรอ๋อนึกว่าแบรนด์ <laughs> อยู่กับโผล่มาโคตรคุ้ม <laughs> นี่อุ้ยอันนี้สวยมากลูกค้านี่ดูชั้นสีนะคะสีปกติทั่วไปเลยคอตตอนสีครีมสีครีมสีขาวสีดำสีกรมน้ำตาลอ่อนน้ำตาลเข้มนะคะมีติดตัวยีนบีนคอตตอนไปด้วยนะคะเล็กๆน้อยๆลูกค้านะคะตอนนี้พี่อาจจะไม่ได้แบบ เปิดทั้งหมดนะลูกค้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลูกค้าตัวนี้พี่อาจจะไม่ได้เปิดแพ็คทั้งหมด สวัสดีค่ะพี่นายนา <laughs> นี่อะลูกค้าอุ้ยอันนี้ทรงกางเกงที่วิใส่เลยนะเนี่ย บางตัวมันก็จะเป็นทรงจีบหน้าออกสไตล์ทรงลุงหน่อยลูกค้านาจีบหน้าทรงลุงหน่อยแต่ทรงสวยมากแล้วไซส์หนูให้ดูนะตัวนี้ของ Uniqlo จ้ะ อุ้ยสวยว่ะทรงสวยมากเลย ตัวนี้ของยูนิค่ะสวยมากลูกค้างานกริบอยู่นะแม่ งานกริบอยู่ลูกค้าอ่ะเดี๋ยวก้อนนี้แอดฟ้าบอกรหัส CF ให้หน่อยค่ะ รอเรือ รอเรือ30นะคะ รอเรือ30ลูกค้าก้อนนี้กางเกงคอตตอนชายงานขายาวล้วนญี่ปุ่นนะคะกางเกงคอตตอนชายงานขายาวล้วนญี่ปุ่นรอเรือ30นะคะก้อนรีวิวจัดส่งให้ฟรีไปเลยนะคะ F ลูกนี้ได้ฟรีไปเลยลูกค้าไม่ใช่หมายถึงว่า <laughs> ได้ส่งฟรีนะ ได้ส่งฟรีไปเลยนะจ๊ะก้อนใหม่ก้อนใหม่ก็ยัง F ได้อยู่รอเรือ33นะคะก้อนใหม่จะเป็นรอเรือ33ตัวนี้คอตตอนชายญี่ปุ่นงานทรงสไตล์ชิโนสไตล์เวสปอยต์นะคะจีบหน้ามีออกค่ะลูกค้ามีอาจจะคลาปนตัวเอว smock เอวยืดไปหน่อยนะคะลูกค้าจ๋าเนาะสภาพผ้าความสมบูรณ์ให้ไปเลย 90% ลูกค้าแต่มันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ที่เป็นสีซีด สีซีดเปื้อนอะไรเงี้ยเนาะนี่โปโล Ralph Lauren จ้ะ โปโล Ralph Lauren แล้วก็แบรนด์อื่นอีกมากมายแต่วิไม่ได้เช็คให้ว่ามันมีแบรนด์อะไรบ้างนะลูกค้าอาจจะ <laughs> นี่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 เห็นไหมพอเปิดดูปุ๊บเจอแบรนด์เลยตัวนี้ของคอโคไดลูกค้า พี่บอยส่งหัวใจมาให้พี่เหรอ <laughs> สวยมากลูกค้านะพวกงานแบรนด์อะไรเงี้ยต้องเปิดดูด้านในนะลูกค้าวิก็อาจจะผ่านตานิดนึงไม่ได้เช็คให้ทั้งหมดอันนี้ของ Uniqlo ป้ายดำค่ะป้าย black เลยป้าย black เลย นะคะเป็นทรงสไตล์ใส่ทำงานก็ได้เอาจริงๆป้าลูกค้าผู้หญิงก็ยังชอบใส่กางเกงคอตตอนผู้ชายเลย <laughs> นะ Adidas ครับเป็นกางเกงตีกอล์ฟนะเนี่ยตัวเนี้ยลูกค้ากางเกงตีกอล์ฟนะคะทรงสวยมากนะ feel แบบกางเกงคอตตอนผ้ามันๆหน่อย feel แบบ ใส่เนาะใส่ทำงานใส่ออก งานสุภาพหรือว่าข้าราชการพนักงานออฟฟิศอย่างเงี้ยคือวีคิดว่าอันเนี้ยคือตอบโจทย์มากเลย แพ็คมาให้มัดสวยๆอย่างเงี้ยพี่ แพ็คมาให้มัดสวยๆอย่างเงี้ย น่าจะ5ตัวไหมพี่ไม่ได้นับแฮะใช่ปะ
ใช่ใช่ห้าหกตัว
แพ็คหนึ่งประมาณ 5-6 ตัว <laughs> บาสครับไม่ใช่บอย <laughs> หยอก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 เล่นนะหยอกเล่นนะไม่ได้อุปสงค์ที่จะพูดคำนี้ <laughs> พี่หยอกเล่นครับน้องโทษทีโทษที อุ้ยสวยมากลูกค้าเนี่ยเห็นไหม เป็นแพ็ค5อย่างนี้ลูกค้าจ๋าใครอยากได้กางเกงคอตตอนชายขายาวนะ 403A ลูกรีวิวส่งให้ฟรีเลย นะจ๊ะลูกรีวิวส่งให้ฟรีเลยนี่ แล้วทรงดีดีทุกตัวลูกค้างานทรงสวยทุกตัวงานกริบเลยตำหนิหนูให้แค่ประมาณ 1-20 เปอร์พอ มีของผู้หญิงไหมคะป้ายนี้ของผู้หญิงจะเป็น 413 พี่มีพร้อมส่งนะพี่อะไร พี่เดี๋ยวหนูอ่าน พี่พัชรินหนูอ่านถูกไหมเอ่ย รีวิวโซเอาค่ะ ขอบคุณค่ะพี่สมนึกขอบคุณค่ะส่งฟรีไปเลยพี่ นะคะส่งฟรีไปเลยพี่โอ้ขอบคุณนะเปิดพัดลมมาอู้ชื่นใจเหมือนได้เกิดมาอีกครั้งหนึ่งในต่างโลก <laughs> นี่ดูอนิเมะมากไปใช่ไหม นี่ รีวิวโซเอาแล้วนะคะทรงประมาณนี้เน้นขายาวล้วนเป็นหลักนะจ๊ะตัวนี้ขายาวล้วนเลยลูกค้าสีก็อย่างเงี้ยอย่างที่วิบอกนะจ๊ะสีเขาจะเป็นโทนเดียวๆกัน พวก monotone สีขาวสีเขียวอ่อนเขียวขี่ม้าสีดำสีกรมประมาณนี้นะคะ มีงานนี้ขาสั้นไหมครับ อ๋อกางเกงคอตตอนขาสั้นใช่ไหมพี่ ขาสั้นเหรอ มันจะเป็นตัว410อะแต่ว่า410มันส่วนใหญ่มันจะเป็นผสมนะ วิลืมชื่อรหัสเอ้ยวิลืมชื่อรายการ ใช่410แต่ว่าของหนูไม่มีนะมันต้องรอจองอย่างเดียวเลยลูกค้ากางเกงมันจะเป็นยีนเนี่ยมันจะผสมเนื้อผ้าแบบนี้แหละก็จะเป็นคอตตอนแล้วก็จะเป็นตัวยีนคอตตอนไปไหนแล้วล่ะ ได้ไหมเออช่างมันเถอะ <laughs> มันจะเป็นยีนคอตตอนมันจะผสมกันจะเป็นตัว 410 KWE นะคะถ้าของผู้หญิงพี่อะไรถามของผู้หญิงนะพี่พัชริน ของผู้หญิงจะเป็น KWE 413 นะคะกางเกงคอตตอนหญิงนะจ๊ะเป็นทรงแบบทำงานเลยสวยลองดูรีวิวก่อนก็ได้นะคะลองดูรีวิวก่อนก็ได้นี่อ่ะตัวนี้โซเอาแล้วนะลูกค้าตอนนี้ยังว่างกระสอบใหม่ก็ยัง F ได้อยู่รอเรือ33 KWE 413 ตอนนี้น่าจะราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 3,900 ป่ะเธอดูเนี่ย ใช่ตอนนี้ยังได้ราคาโปรอยู่พี่จ๋า 413 AKWE 3,900 จาก 4,500 นะคะยังได้ราคาอู้ข้างล่างสวยมากตัวเนี้ย สีดีมากสีดีมาก พี่ดูปึกนี้ พี่ดูปึกนี้ดิดูสีดูสี สวยเนอะ สีสวยมากเลยปึกนี้ กริบอยู่นะลูกค้าโอเคเลยงานญี่ปุ่นใครอยากลองเล่นงาน ญี่ปุ่นก็ลองเปิดใจดูก่อนก็ได้ พวกงานแบรนด์อะชัวร์ๆเลย แบรนด์ออกเยอะนะลูกค้าแต่ว่าลองเปิดดูด้านในหน่อยนะ เอ้า อึ๊บ เอาล่วง